ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา
เอากลับเข้ามาแล้วในรายการ Sawasdee Thailand ค่ะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์แล้วหลิงกับกล้าก็อยู่ฉลองวันวาเลนไทน์กับคุณ เอ๊ะวันนี้เราไม่ไปไหนกันเนาะ
ไม่ไปไหน <laughs> ทำงาน
เออเออนั่นน่ะสิ แต่ว่าอยู่ให้ความรักกับทุกคนเลยที่ดูเราอยู่ตอนนี้
อ่าเห็นไหมเราอินไหมอินกับวันแห่งความรักเราเลยมามอบความรักให้คุณผู้ชมผ่านทางรายการนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ และช่วงที่ สอง ในช่วง Up to Date เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะมาอัพอะไรแบบแนวแนวสุดๆเลยนะที่
นะครับ
อันนี้หลิงว่าทุกคนยังไม่รู้
ครับ
มันมากอันนี้ไม่ใช่มันหรอกคือทันสมัยมากจริงๆ มาดูข่าวแรกกันดีกว่า ทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไรใช่ไหมแต่อีกคำหนึ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักนั่นคือ
ครับ
Outernet รู้จักหรือเปล่า
Outernet Outer คือบริเวณรอบนอก
Outer คือนอกถูกต้อง
ส่วนนอก
Outernet คือบริการอินเทอร์เน็ตฟรีจากอวกาศค่ะ คือปกติเวลาเราเล่นอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราก็จะใช้แท็บเล็ตใช่ไหม
ครับ
มือถือโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊ก
แต่ประเด็นก็คือในบางพื้นที่ในโลกตอนนี้ค่าอินเทอร์เน็ตมันแพงมากๆใช่ค่ะ
ในขณะที่อุปกรณ์เหล่านี้มันถูกลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่า demand มันมากขึ้นแล้วเขาก็ economy of scale มันก็ทำได้ถูกลงอะไรแบบนี้นะครับบวกกับแข่งขันกันอีกก็กดราคากันใหญ่เลย
ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยประเทศสหรัฐนะครับก็เลยเปิดตัวโครงการ
อืม
Outernet นะครับเป็นใช้ดาวเทียมต้นทุนต่ำนะครับจำนวนร้อยกว่าดวงนะครับที่โคจรไม่สูงมากนะครับทำหน้าที่ส่งสัญญาณมาตัวภาครับ
ค่ะ อืม
หรือ antenna อะไรแบบนี้เสาอากาศหรือตัวรับอะครับแล้วก็จะส่งไปยังอุปกรณ์ gadget ต่างๆในมือของคุณนั่นเอง
ถูกต้องซึ่ง gadget ที่หมายถึงก็คือพวกมือถือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตอะไรต่างๆเนี่ยแหละมันก็จะส่งมา
ครับ
ซึ่งสัญญาณก็มาจากอีกทางหนึ่งแล้วคือมาจากนอกอวกาศเลยอย่างที่กล้าบอกไปแล้วคือตัวดาวเทียม
ครับ
ซึ่งโครงการ Outernet ค่ะ ได้ถูกออกแบบออกมาเพื่อรองรับพื้นที่ห่างไกลจากความเจริญที่อินเทอร์เน็ตเข้าไปไม่ถึง
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกสมมุติมีประชากรอยู่
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ประชากรแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ต คือใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi ได้
ครับ
แต่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในโลกอ่ะเขายังใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น Outernet เนี่ยจะตอบโจทย์สำหรับประชาชนอีก
อ่า
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เขายังไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้
อ่านะครับถ้านึกภาพไม่ออกนะครับมันจะอารมณ์คล้ายๆกับการรับฟังวิทยุผ่าน
ค่ะ
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะครับกระจายสัญญาณมาจากตามนั่นแหละครับเสาของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วสามารถต่อเข้าไปจูนเข้าไปฟังได้เลยอย่างนี้ก็เหมือนต่อเข้าไปจูนเข้าไปเพื่อ
ค่ะ อืมถูกต้อง
connect อินเทอร์เน็ตได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับก็อย่างเช่นอัปเดตข่าวสารต่างๆรอบโลกเงี้ยวิกงพิคีเดียสันสื่อสารบันเทิงโอทำได้หมดทุกอย่างแบบนี้อีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือไม่ต้องตกเทรนด์เรื่องของพวกนี้แน่นอน
อืม ใช่แล้วแล้วอนาคตจะมีการพัฒนาให้สามารถปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ต
นะฮะ
และ Wi-Fi ให้ทุกคนบนโลกสามารถใช้ได้ฟรีอีกด้วย
ครับ
ตอนนี้ค่ะ Outernet เขากำลังพัฒนากันอยู่ แต่จะเปิดให้บริการจริงก็คืออันนี้ใกล้มากๆ สองพันสิบห้า
มิถุนา
ในเดือนมิถุนายน
นะครับ
เด็กๆอีกหน่อยก็สามารถ e-learning ได้ละใช้อินเทอร์เน็ตก็เข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากขึ้น
ใช่ครับ
นอกจากนั้นเวลาเราไปเที่ยวแล้วต้องทำงานไปด้วยเช่นไปตามหุบเขา
ครับ อ่า
โดยเฉพาะเมืองไทยหลาย ๆ หุบเขาหลายดอย หรือว่าที่ที่ทุรกันดารก็ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้แต่เดี๋ยวอีกหน่อยพอมีอินเทอร์เน็ตมาปั๊บเราก็จะสามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆ
ครับ คือเหมือนผมว่าด้วยภูมิประเทศนะครับมันจะไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไปเพราะมันยิงมาจากท้องฟ้ามันก็จะยิงลงมาปึ้งมันจะถึงทุกคนจริงๆครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง นี่ เพราะมันคล้ายๆ satellite ป่ะ เหมือนคล้ายๆ satellite ทีวีเวลาเราดูทีวีแล้วเราก็มี
ครับ
satellite ส่งลงมาจากดาวเทียมอันนี้ก็เหมือนกันแสงเนี่ย
ครับ
หรือว่าสัญญาณมันก็จะส่งลงมาเข้ามือถือเราเลยทันทีอืมเจ๋ง
ใช่นะครับผมมาถึงเรื่องที่สองดีกว่านะครับเรื่องราว
ค่ะ
up to date นะครับเรื่องราวทันสมัยแบบนี้นะครับกับ ไลน์ Application พอใช้ Wi-Fi จาก Alternate ได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวอีกหน่อยทุกคนจะเล่น ไลน์ ครับจะรู้จัก ไลน์ มากขึ้นแต่วันนี้มาแนะนำให้รู้จักกันก่อนเป็นแอปสีเขียวๆ
อืม
ในมือถือนะครับสามารถแชทได้เลยนะครับเมื่อก่อนจะเป็น
ค่ะ
WhatsApp แต่เดี๋ยวนี้เป็นยี่ห้อนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะพูดชื่อคู่แข่งกันด้วยนะครับไม่รู้จะโดนเขาฟ้องหรือเปล่านะคือตอนนี้นะครับเขาบอกว่าเปิดสวนสนุกแห่งแรกที่ไต้หวันแล้วกับ ไลน์ Application เป็นไลน์
เฮ้ยเล
แบบสวนิสนุกนะครับคือไม่ใช่เกึ่งเป็นสวนสนุกมากหรอกครับไม่มีรถไฟเหาะไม่ได้มีแบบม้าหมุนหรืออะไรแต่ว่าเป็นเหมือนกึ่ง
ศ ค่ะ
exhibition มากกว่า
ก็คือนิทรรศการเข้าไปให้ดูไปถ่ายรูปกัน
ใช่ครับ
เขาก็จะเปิดให้ชมตั้งแต่เดือนมกราคมเนี่ยแหละค่ะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนปีนี้ คือที่เขาจะมีในนั้นจะมีอะไรบ้างหุ่นพวกตัวการ์ตูนลายต่างๆ
ครับ
เพราะเราเนี่ยจะนิยมแบบส่งสติกเกอร์กัน
ครับ ครับ
มีเมืองจำลองผลงานศิลปะแล้วก็ prop ต่างๆ ให้ทุกคนเนี่ยไปถ่ายรูปสาวๆก็ไปได้หนุ่มๆก็ไปได้นะ
ครับ
โดยจะมีหุ่นของตัวการ์ตูนลายและเขาเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยแบบเป็นตัวการ์ตูนแบบเจ๋งๆ
ใช่
ทั้งนั้นที่แบบเราชอบส่งกัน ซึ่งคุณไปสามารถถ่ายรูปได้จริงๆที่ไต้หวันเลยในสวนสนุกของเขา
ครับคือถ้าใครอาจจะยังไม่เคยได้เล่นนะครับคือเวลาเราแชทกันเนี่ยนะครับเมื่อก่อนมันจะส่งได้แค่ข้อความใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เขาจะเรียกว่าส่งเป็นสติกเกอร์ก็คือเป็นรูปตัวการ์ตูนที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเนี่ยสามารถส่งได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันจะดูน่ารักแล้วมันจะสื่ออารมณ์ของผู้พูดหรือผู้ส่ง message ได้ดีขึ้นไปอีกแล้วมันก็จะกวนกันกวนประสาทกันในโลกออนไลน์ได้
ถูกต้อง
นะครับซึ่งมันน่ารักมากๆเลยนะครับถ้าไม่ได้เล่นเนี่ยลองถามลูกๆลูกๆคงเล่นทุกคนแล้วล่ะ
ตัวนี้ชื่อบราวน์เราจำได้เราชอบเล่นเป็นหมีอะตัวนั้นชื่อบราวน์มีชื่อของมันด้วย
Brown อ่า แล้วก็มี Moon and James อะไรเงี้ย
ใช่ แล้วที่สำคัญสวนสนุกแห่งนี้จะถือเป็นแบบต้นแบบของ Line Pop-up Store ขนาดใหญ่ที่จะเริ่มเปิดในหลาย
ครับ
ๆ ประเทศในเอเชีย แล้วอีกหน่อยเนี่ยไอ้ Pop-up Store ของ Line ก็จะมาเปิดที่เมืองไทยด้วยที่
ครับ
ห้างสยามเซ็นเตอร์นั่นเอง
โอเคนะครับก็อย่างที่บอกนะครับไปได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับสงกรานต์ก็ยังทันนะครับที่ชั้น เจ็ด ตึก เอ็น ที เอส อี ซี นะครับ เอ็น ที เอส อี ซี ชั้น เจ็ด นะครับที่ไต้หวันเลย
อืม
นะครับ
เวลาเปิดก็คือ เก้าโมงเช้าค่ะ ถึง ห้าโมงเย็นในวันธรรมดา และเก้าโมงเช้าถึง
ครับ
หกโมงเย็นเลยนะคะในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ค่าเข้าเนี่ยน่าจะประมาณ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวัน หรือ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท เฮ้ยน่ารักมาก
นะครับ
มีขนมเป็นแบบรูปลายด้วยอะเห็นปะ
เออนะฮะ
เป็นแมคคารูนนะ หรือว่าส่วนผู้ใหญ่ตั้งแต่
ขาย
หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย หรือว่านักเรียน เด็กที่มีความสูงไม่ถึง เก้าสิบ เซนติเมตรจะเสียค่าเข้าชมประมาณ สอง ร้อยสามสิบแปด บาทไม่แพงนะคะ
ไม่แพงเลยนะครับ ก็เป็นเหมือนการจัดสวนสนุกแบบนี้นะครับ อาจจะดูว่าเป็นแบบไอเดียแปลกประหลาดสำหรับคนยุโรปหรือว่าคนฝั่งทางอเมริกานะครับ แต่ว่าในเอเชียเนี่ยเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
นะครับที่จะเอาตัวการ์ตูนหรืออะไรนะทำเป็น pop up store ออกมา
อืมก็ลองไปดูแล้วกัน
นะครับ
ถ้าใครที่ไปไต้หวันก็ลอง search ดู มันเรียกว่า
ครับ
Line Pop Up Store ลองไป search ดูแล้วก็เขียนคำว่าไต้หวันก็ได้จะได้หาง่ายๆ จะได้ดูว่ามันจะมี direction ด้วยบอกว่าไปยังไงได้นะคะอ๋อก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบเก๋ๆเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ ก่อนหน้านี้ก็เห็นบอกว่ามี Angry Bird ก็พยายามจะทำแบบนี้มารอบหนึ่งนะครับไลน์ก็ตามมาติดๆเลยไม่พลาดแต่ว่าเหมือนไลน์มันจะหลายตัวกว่าเนอะมันจะมี
ค่ะ ต้อง
character อะไรหลายหลากหลายกว่า
หรือว่าถ้าไม่ไปที่นี่ก็รอให้มาที่เมืองไทยที่สยามเซ็นเตอร์เดี๋ยวก็จะมีมาเหมือนกัน
ใช่ ก็มีเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้ว
นี่ก็คือ Up to Date ของเราในวันนี้นะครับพี่หลิงนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืมใช่ค่ะ
Line Application ที่ทำเป็นสวนสนุกแล้วก็ขายผลิตภัณฑ์ของเขา
ค่ะ
อารมณ์เหมือนมาเวลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะขายตัวการ์ตูนของเขานี่ก็เหมือนกัน
อืม ถูกต้อง
นะครับรวมถึง Alternate ที่เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยประชาชนประชากร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือจะได้เล่นอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่แหละ
นะนั่นแหละ เดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่า เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างประเทศอีก แต่ว่าคุณน่าจะชอบมาก ๆ เลย โดยเฉพาะใครก็ตามที่ชอบภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit
ชอบมากนะครับหรือซีรีส์
อืมเดี๋ยวกลับ
The Lord of the Ring นั่นเอง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ
ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา
ตอนผมเป็นเด็ก ผมไม่เข้าใจความไม่แน่นอนที่พ่อสอน เมื่อผมได้เป็นหมอ ผมถึงเข้าใจความหมาย พ่อทำเพื่อผมมาเสมอ เป็นไรวะลูก เธอคือลมหายใจ เธอคือ ผมแค่อยากกอดพ่อครับ จะรักเธอ ไม่มีวันจาง จี เอส บี Life เงินฝากคุ้มครองชีวิตจากธนาคารออมสิน
Treasure, that is what you are. Honey, you're my golden star. You know you can make my wish come true. If you let me treasure you. If you let me treasure you. Oh, oh. You are my treasure. You are my treasure. You are
วัตถุประสงค์ในการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานขึ้นมานี่คืออะไรครับ
เพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างต่อเนื่องยาวนานเราก็เลยมีโครงการที่จะจัดตั้งพิพิธภัณฑ์
ครับ อืม
เพื่อจะเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้คนทั่วไปนะครับแล้วก็ผู้ผู้คนในบริเวณนี้
ครับผม
The room stops dreaming. I wanna feel the ground Under my feet.
ตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาอยู่ในเขตของเขาเรียกว่าเมืองปาตันกันละ และวัดนี้เป็นวัดพุทธที่โบราณและเก่าแก่ที่สุดในประเทศเนปาล
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ทะเลอันดามันนะจ๊ะ
ถูกต่อจากเทปที่แล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่หาดใช่ไหมครับบาง
ใช่แล้วเราก็จะเจอปลาปิรันย่าบางบอก
ใช่
When it's over,
พอออกไปเราไปไหนต่อคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
And when it's over, that's the time
แอบ
ช่วง Travel Tips สุดยอดคำแนะนำที่จะทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องสนุก
โอเค Travel Tips ในวันนี้นะครับในชั่วโมงที่สามในเบรกที่สามนะครับเราก็จะมาพาไปเที่ยวกันแล้วนะครับเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวจริงๆ
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ก่อนจะมาไปเที่ยวกันมีข่าวมา
เดี๋ยวเรามาใช่แล้วมีข่าวมาแจ้งให้ทราบโดยใครก็ตามที่เป็นเจ้าของโรงแรมอยู่โดยเฉพาะถ้าคุณคิดว่าโรงแรมของคุณเป็นโรงแรมบูติกอันนี้คุณต้องเข้าร่วมโครงการนี้เลยนะคะ
ครับ ครับ
นั่นคือ Thailand Boutique Award สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นั่นเองเขาจะประกวดค่ะสุดยอดโรงแรมบูติกเลยครั้งที่สาม
ครับ อืม
แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ถือเป็นรางวัลระดับชาติเลยนะ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดโรงแรมบูติกในประเทศไทยค่ะ
นะครับก็จัดงานครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการสร้างกระแสของโรงแรมบูติกนะครับที่มันดูแนวกว่าปกตินิดนึงนะครับผมก็ให้เกิดความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นเวทีกลางที่สากลนะครับสามารถเข้ามาร่วมจอยได้นะครับรวมถึงเปิดโอกาสให้กับโรงแรมบูติกขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับได้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเพราะว่าโรงแรมบูติกเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็จะติดเขาก็จะอยู่ในโซนของเขา
ค่ะ อืม อืมถูกต้อง
แล้วก็อาจจะไม่ได้พี อาร์ มากคนก็จะไม่ค่อยรู้จักโดยเฉพาะขนาดกลางและขนาดเล็ก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ล่ะถือเป็นโครงการที่ดีที่อยากจะผลักดันให้ทุกคนเนี่ยมามีส่วนร่วมกันนะคะ
ครับ
โรงแรมไหนที่สนใจเข้าไปดูเงื่อนไขการประกวดและคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดได้เลยนะคะ
ครับ
วิธีการส่งข้อมูลก็ได้ตามข้างล่างเลย Thailand Boutique Awards dot com อีกทีนะ
ด้วย
Thailand Boutique Award มี S ด้วยนะ
ครับ
com นั่นเองค่ะ สมัครได้อีกแค่สองอาทิตย์เองสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ครับ นะครับส่วนงานประกาศผลนะครับจะมีขึ้นนะครับกลางปี สอง พันสิบสี่ นะครับก็ประมาณตีไปสักเดือน หก แล้วกันนะครับโดยรายการ
ค่ะ
Sawasdee Thailand เนี่ยจะทำหน้าที่อัปเดตนะครับความเคลื่อนไหวว่าใครได้รางวัลอะไรบ้างด้วยแน่นอน
เอานั่นแหละค่ะประชาสัมพันธ์ของเรามาดูเรื่องแรกกันดีกว่านะที่ในเบรกนี้ที่เราจะพาคุณไปเที่ยว
นะฮะ ครับ ครับ
ใครก็ตามที่เคยไปนิวซีแลนด์มีอีกที่หนึ่งที่เราอยากจะมาแนะนำให้ไปเที่ยวนั่นก็คือดินแดน
ครับ
Middle Earth เอ๊ะมันคือหมู่บ้านถูกปะ
ครับ Middle Earth มันเป็นชื่อเหมือนเป็นเขาเรียกว่าโลกที่มันเกิดเหตุการณ์ในภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Rings ทั้งหมดเลย
โอเคซึ่งใครจะไปรู้ว่าเนี้ยมีจริงๆ
อ่า
นั่นคือหมู่บ้าน
ครับ
Hobbiton
นะครับ
ที่อยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นั่นเองที่นี่เป็นสถานที่ถ่ายภาพยนตร์ไตรภาคค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งอยู่ที่เมืองมาทามาธาซึ่งเป็นชนบทเล็กๆ ทางตอนเหนือของประเทศนิวซีแลนด์
นะครับคือเมืองเนี่ยครับมันถูกล้อมด้วยภูเขาสวยๆนะครับมากมายเลยทีเดียวแล้วเช่นเช่นเดียวกันในหนังนะครับที่มันจะเป็นเหมือนเป็นเนินเขานะครับแล้วก็ฮอบบิทจะไปอยู่ใต้เนินเขาเหล่านั้นเป็นบ้านของเขานะครับเขาก็เหมือนไปถ่ายกันอารมณ์อารมณ์เหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
และฟาร์มเนี่ยนะครับที่นี่ก็จะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับผมกลายเป็นดินแดน Middle Earth ที่เราได้เห็นในฉากภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit นั่นเองนะครับแล้วก็ เขาบอกว่า ตอนนี้ที่เขา set up ขึ้นมานะครับเขาเนรมิตให้ทุกครั้งทุกอย่างทุกพื้นที่เนี่ยมันคล้ายกับที่ถ่ายในภาพยนตร์มากที่สุด
อ่า ไม่ว่าจะเป็นแบบหลุมฮอบบิทใครยังไม่รู้ฮอบบิทเป็นยังไง
นะครับ ครับ กล้าที่ไป
จะเป็นแบบตัวเล็กๆ ถูกปะ
ใช่ตัวจะเล็กกว่ามนุษย์นิดนึงนะครับแล้วก็จะเท้าจะมีขนหัวจะหยิกหยิกนะครับแล้วก็ชอบแล้วก็รักการเดินทาง
อืม แล้วก็หูตั้งๆ อ่า นั่นแหละนั่นคือฮอบบิท
หัวจะใหญ่ๆกลางๆใช่ตั้งๆรักการเดินทาง
หรือว่าลองไปดูก่อนก็ได้นี่ก็สนุกสนาน
ครับ
The Hobbit นั่นเอง แล้วก็จะมีนอกจากหลุม
ครับ
Hobbit แล้วใช่ไหมมี The Green Dragon Inn ค่ะ โรงสีสะพานโค้งคู่ซึ่งทุกอย่างเนี่ยที่หลิงพูดไปคือเป็นสิ่งที่อยู่ใน
ครับ ครับ
The Hobbit จริงๆ
นะครับและโครงสร้างที่เห็นก็อย่างที่บอกนะครับเหมือนในภาพยนตร์เป๊ะเลยนะเอาไว้ให้เราโพสต์รูปถ่ายรูปเดินสำรวจได้เลยเหมือนเราแบบเข้าไปในโลก Middle Earth จริงๆนะครับตอนแรกเนี่ยนะครับหมู่บ้านฮอบบิทนะครับเป็นพื้นที่โล่งๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ได้ใช้เป็นฉากถ่ายทำ
ค่ะ
Lord of the Ring นะครับแต่ต่อมาเนี่ยนะครับทีมงานภาพยนตร์เรื่อง The Hobbit ขอเข้าไปใช้สถานที่ถ่ายทำนะครับทางหมู่บ้านฮอบบิทจึงสร้างบ้านจำลองขึ้นมานะครับซึ่งเป็นบ้านที่แสนอบอุ่นน่ารักอย่างที่เราได้เห็นในภาพยนตร์แบบนี้นะฮะ
อื ม
ปัจจุบันก็อย่างที่บอกมันมี Green Dragon Inn นะครับเป็นบ้านพักย้อนรอยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็นะครับในภาพยนตร์เรื่องดังตั้งอยู่อีกด้วย
เหมือนย้อนรอยละครจริงๆนะอันนี้เป็นภาพยนตร์
ครับ
นอกจากนั้นแล้วมี Dragon Inn แล้วใช่ไหมภายในหมู่บ้าน Hobbit ก็ยังมี Chai Rest Cafe ด้วยไปดื่มกาแฟไปจิบกาแฟได้เลยที่เราเห็นอยู่นี่แหละ
ครับ
ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าหมู่บ้าน The Hobbit เลย
ครับ
แล้วไฮไลท์ของที่นี่คือเขาจะมีเครื่องดื่มสูตรพิเศษที่ทางหมู่บ้านเตรียมไว้ให้
อ๋อ
อันนี้หลิงกับใกล้ไม่รู้จริงๆว่าเครื่องดื่มพิเศษของเขาคืออะไรต้องไปลองกันดูนะคะ
ต้องเป็นเครื่องดื่มที่ฮอบบิทชอบดื่มมากแน่ๆเออ
อาจจะเป็นเครื่องดื่มร้อนๆนะขอทายนะจะเป็นชาอุ่นๆหรือเปล่าไม่รู้
ครับ แล้วกินกับขนมปังเอลฟ์หรือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
<laughs> ส่วนนักช็อปที่ไม่อยากพลาดนะคะ ก็มีของฝากน่าประทับใจนี่ก็คือ Chai Store เป็นร้านขายของฝากซึ่งอยู่ใต้ด้านล่างของคาเฟ่นั่นเองมันน่าจะมีใต้ดินด้วยอ่ะเป็น
อ่า เป็นเหมือนอ่าคาเฟ่แอนด์แกลเลอรี่อะไรอย่างงี้นะครับเข้าไปจิบกาแฟนะครับชมบรรยากาศ
นี่ ค่ะ
กับฝูงแกะน้อยใหญ่นะครับ แล้วก็แวดล้อมที่เป็นแบบที่บอกเป็นภูเขานะครับ เป็นเนินเขาแล้วก็สีเขียวชอุ่มแบบนี้ด้านล่างก็เดินไปช้อปปิ้งได้
ใช่ค่ะ
นะครับบริเวณในร้านนะครับก็จะมีงานฝีมืองานแบบเขาเรียกว่าของฝากพื้นเมืองอะไรเนี่ยครับ แล้วก็เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วชมภาพยนตร์ไว้คอยบริการด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็
มีของ handmade อีกนะครับผลิตภัณฑ์ทำจากขนสัตว์นะครับหนังสือแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆจากภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ
The Hobbit วางขายด้วยนะครับ
แล้วสำหรับค่าเข้าชมเนี่ยก็จะใช้เวลาเอาเอาเรื่องเวลาก่อนจะเข้าไปเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ
ครับ
สอง ชั่วโมงในการถ่ายรูปและอยู่ตรงนั้นแหละชิลๆ relax อยู่ตรงนั้น แล้วค่าเข้าชมค่ะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาท ก็คือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับผู้ใหญ่ส่วนเด็กถ้ามีลูกนะคะ สิบถึงสิบสี่ ขวบเนี่ยราคาจะประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ค่ะ และเด็กเล็ก ห้าถึงเก้า ขวบเสียค่าเข้าชมประมาณ สามร้อยสามสิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าคุณเป็นฮอบบิทตัวจริงก็คือเป็นเด็กเล็กจิ๋วเลยนะ ที่ตั้งแต่ สี่ ขวบลงไปเข้าฟรีเลย
โอ้โหนะครับก็ไปดูกันได้นะครับกับหมู่บ้านเขาเรียกมันชื่อจริงๆมันคือ Shire Shire
Child
Shire เออ S H I R E อ่ะ Shire
S I R E อืม
Shire เพราะว่ามันเป็นต้นเรื่องของภาพยนตร์เรื่อง The Lord of the Ring เลย Frodo Baggins ซึ่งเป็นพระเอกเนี่ยก็เป็นลูกของ
ค่ะ
Bilbo Baggins ก็ต้องออกไปเอาแหวนเนี่ยไปทำลาย
อ๋อ เอาก็ลองไป search ดูว่าอีกทีว่าอยู่ที่ไหนหรือหลิงไม่แน่ใจ
ครับ
เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยเวลาเราเข้าชมบางทีนะ ต้องซื้อตั๋วก่อนหรือต้องจองก่อนก็ต้องเช็คข้อมูลที่ดีก่อนไปนะคะ
ครับ ครับ
เพราะกลัวว่าแบบเดี๋ยวไปแล้วจะเสียเวลาถ้าสมมติเข้าไม่ได้
ครับ ครับ
นะคะ
Travel Tips วันนี้โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยเป็นสถานที่แปลกอย่างหนึ่งเลยนะครับเป็น
ใช่ค่ะ
unseen
อืม
นะครับก็ลองไปดูกันได้
ใช่ค่ะ
นะครับเลยเอามาฝากกันในวันนี้ครับใน Sawasdee Thailand ครับ
ค่ะ แล้วช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามา feel good กัน เดี๋ยวเราจะมีคลิปดีๆแบบเต็มอิ่มเลยนะ ที่จะทำให้คุณยิ้มไปพร้อมกันในวันวาเลนไทน์นี้ค่ะ